สวัสดีค่ะ หนูชื่อฉัตรมณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อบอนจะมาแนะนำวิธีการสอนการใช้งานเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ เริ่มตั้งแต่การเปิดเครื่อง UPS นะคะ จะแนะนำว่าเริ่มตั้งแต่เสียบปลั๊กนะคะ ถ้ามีสวิตช์ก็ให้กดเปิดสวิตช์นะคะ
ถ้าไม่ได้ใช้งานก็ต้องกดปิดด้วยนะครับ หรือว่าถอดปลั๊กด้วยนะครับ คราวนี้
การเปิดค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม on กดค้างไว้นะคะ
จนกระทั่งมีเสียงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าตัวเลขขึ้น 220 โวลต์ถือว่าไฟเข้าตัวเครื่องแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็มากดปุ่มเปิดที่ตัวเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ รอตัวเครื่องในการบูตประมาณ 1 นาทีนะคะ ตัวเครื่องนะคะสามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะคะ โดยการกดที่ตัว control panel นะคะ กดลง ขึ้น แล้วก็หมุน ซ้ายขวานะคะ
จอก็สามารถที่จะปรับระดับได้เช่นกันนะครับ
ตัวจอนี้ปรับไม่ได้
จอใหญ่ครับ
อ๋อ จอใหญ่สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้เหมือนกันค่ะ
อาจจะฝืดๆเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ
ล่างนะคะ ดึงออกมาได้เลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถดึงออกมาได้นะครับ อาจจะแน่นๆนิดนึงนะครับ
ตอนนี้นะคะ เครื่องก็เข้าสู่หน้าเตรียมพร้อมการใช้งานแล้วนะคะ เรามาเริ่มตั้งแต่การลงทะเบียนคนไข้เลยนะคะ การลงทะเบียนคนไข้นะคะ กดไปที่ปุ่ม Patient ค่ะ จะขึ้นให้กรอก Patient ID นะคะ ตรงนี้แล้วก็ใส่นามสกุล ชื่อค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนตรงกลางจะเป็น Study Information เป็นให้กรอกในส่วนของ LMP หรือว่า EDC เพื่อคำนวณ Estimate Fetal Weight นะคะ ก็ถ้าในส่วนของเด็กแฝดหรือว่าเด็กที่เป็นฟีตัสนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น 1 คน 2 คนหรือว่า 3 คนนะคะ หลังจากนั้นให้กดที่ปุ่ม Start Exam
หรือเราจะใช้ปุ่มฟีดบริเวณนี้นะครับ กด มันก็จะพร้อมเข้าที่หน้าการตรวจเลยนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเลือกในส่วนของ preset ต่างๆนะคะจะเป็น Quick Preset ที่เราตั้งเอาไว้ค่ะ 4 ตัวแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของหัว Convex จะตั้งไว้ให้เป็นอันแรกเป็น First Second Third นะคะ อันที่ 3 จะเป็นในส่วนของ Fetal Heart ค่ะ ถัดมาจะเป็นหัวของ Vagina นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นหัว 3D 4D ค่ะ ค่ะ นอกเหนือจาก Quick Preset เมื่อกี้นะคะ ถ้าต้องการ Preset อื่น สามารถกดเลือกเพิ่มเติมไปที่รูปหัวตรวจค่ะ กดเข้าไปจะเป็น User Preset ที่เราตั้งเพิ่มเติมไว้ให้ อย่างหัว Vagina ก็จะมีในส่วนของ TVSOB แล้วก็ Gyne ค่ะ หัว Convex ก็จะมีเพิ่มเติม First Second Third แล้วก็ในส่วนของดูคนคุณแม่หน้าท้องหนาๆ แล้วก็ดู Heart ค่ะ มี Gyne ให้เหมือนกัน หัว 3D 4D ก็จะมีเหมือนกัน First Second Third เพิ่มเติมให้ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของหน้าการตรวจ ก็จะมีในโหมดของโหมด 2D นะคะ จะมีหมุนปุ่ม 2D จะเป็นการเพิ่มลดเพิ่มแสงสว่างนะคะ เพิ่มลดความสว่างของหน้าจอค่ะ